มาต่อกันนะคะ การที่เวินหนิงได้มาช่วยแหละได้มาช่วยเว่ยอิงในครั้งนี้ค่ะทำให้เว่ยอิงน่ารู้สึกซึ้งใจมากเลยเว่ยอิงก็เลยบอกเวินหนิงไปว่าการที่ท่านพี่เวินมีน้ำใจช่วยเหลือครั้งนี้แค่ขอบคุณคงไม่พอเออเนี่ยไอ้คำว่าแค่ขอบคุณคงไม่พอเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันต่อต่อไปนะคะว่าหลังจากนั้นเว่ยอิงจะทำอะไรบ้างเพื่อเป็นการขอบคุณเวินหนิงที่ได้มาช่วยครั้งนี้นะคะเนี่ยเวินหนิงก็ไม่สามารถที่จะอยู่นานได้ก็ต้องรีบขอตัวออกไปนะคะค่ำคืนนั้นเว่ยอิงก็เลยต้องอารมณ์แบบว่านอนกันคนละมุมกับหมาใหญ่น้ำลายยืดตัวนั้นน่ะนะคะเออคือต่างคนต่างนอนคือผ่านค่ำคืนนี้ไปอย่างแบบว่าอย่างโหดร้ายอะค่ะแม้ว่าหมาตัวนั้นจะสลบสลายไปก็ตามนะคะทีเนี้ยรุ่งเช้าเวินเฉาเจ้าตัวร้ายก็เดินทอดน่องแบบกลางลงมาในคุกใต้ดินเลยเว่ยอิงเจ้ายังอยู่หรือเปล่านะขาของเจ้ายังอยู่ครบสี่เออไม่ใช่สี่ข้างนั่นหมา <laughs> ขาของเจ้ายังอยู่ครบสองข้างหรือเปล่านะมีส่วนไหนหายไปหรือเปล่าพอเปิดประตูคุกแค่นั้นค่ะอ้าวเว่ยอิงยังอยู่และหมาตัวนั้นก็ยังยืนอยู่ด้วยทีเนี้ย อารมณ์แบบว่าเวินเฉาแปลกใจมากเลยหันไปดุหมามีเนื้อให้กินทำไมเจ้ายังไม่ยอมกินโง่จริงๆข้าเลี้ยงเจ้าดีเกินไปหรือเปล่าอันนี้มาคุยกับหมานะคะเออแล้วหมานั่นน่ะจากที่แบบว่าเป็นหมาใหญ่สีดำเขี้ยวใหญ่น้ำลายย้อยอะแล้วยืนให้ ยืนให้เวินเฉาดุอยู่อ่ะคุณมีความรู้สึกว่าจากครั้งแรกที่มันดูโหดร้ายอ่ะดูไปดูมาครั้งเนี้ยมันมันน่าเอ็นดูมันน่ารักเฉยเลยอะไรประมาณนี้ยืนให้ดุอะค่ะทีเนี้ยเวินเฉาก็คือทำอะไรไม่ได้นะคะก็คือลั่นวาจาไปแล้วว่าถ้ารอดมาถึงวันอีกวันหนึ่งได้ก็ต้องยอมปล่อยไปเวินเฉาก็เลยต้องยอมปล่อยให้เว่ยอิงเนี่ยได้ไปเอ่อได้ไปรวมกับสมัครพรรคพวกอยู่ที่จุดนัดพบของตระกูลเวินที่ที่ที่ลานเป็นบันไดตรงนั้นนะคะทีเนี้ยพอเจียงเฉิงได้เจอกับเว่ยอิงนะคะก็แบบถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงตามประสาคนปากร้ายค่ะเจ้าไปอยู่ที่ไหนมาเจ้ารู้ไหมเป็นมันนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้ค่ะเจ้าไปหาเรื่องอยากโดนขังอีกใช่ไหมเว่ยอิงก็เลยบอกว่าพอพอครั้งเดียวก็พอแล้วที่ข้าได้รับวันนี้มันก็เกินพอแล้วจริงๆเออว่าแต่ข้าหายไปทั้งคืนเลยหิวมากเลยมีอะไรให้ข้ากินบ้างหรือเปล่าก็ถามหาของกินเลยใช่ไหมคะอยู่ในคุกไม่ได้กินอะไรทีเนี้ย เนี่ยหวายซางค่ะก็เลยบอกว่าท่านพี่เว่ยท่านคิดว่าตอนนี้เรากำลังเรียนหนังสืออยู่ที่กูซูหรือไงถึงจะมีขนมอร่อยๆให้กินเนี่ยคือมันจึ๊กเข้ามาที่ใจของหลานจ้านเลยอะค่ะเพราะอะไรคะเพราะว่าหวินเซินปู้จือชู่กูซูตอนนี้กูซูของตระกูลหลานเนี่ยมันไม่มีอีกแล้วไม่ต้องถามหาขนมแล้วค่ะแค่ตระกูลน่ะยังไม่มีเหลืออยู่เลยเพราะว่าโดนโดนอีตัวโกงมันพังไปแล้วใช่ไหมคะเออทุกคนก็แบบว่าเออซิดเลยในระหว่างที่ชาวบ้านชาวช่องกำลังซิดเนี่ยค่ะอีตัวร้ายอ่ะมันก็เดินลงบันไดมาใช่ไหมคะคือภาวนามากในระหว่างเดินทำไมมันไม่ตกบันไดกลิ้งกลิ้งมาก็ได้ให้มันเป็นความรู้สึกว่าสมน้ำหน้ามันอะไรประมาณนี้ค่ะอ่ะเวินเฉาเดินลงบันไดมาใช่ไหมคะแล้วก็ประกาศว่า อ่ะตอนนี้ทุกคนคงจะรู้แล้วใช่ไหมว่าตระกูลหลานเออตระกูลหลานแห่งกูซูอยู่ภายใต้อำนาจของตระกูลเวินแล้วนะโอ้ย หลานจ้านปวดใจต่อไปตระกูลเนี่ยแห่งชิงเหอก็เหมือนกันแก้ปัญหาด้วยอารมณ์ความดื้อดึงและมุทะลุตอนนี้ก็โดนปราบไปแล้วเหมือนกันโอ้ยเนี่ยไหวซางปวดใจตระกูลจินก็อืมพอตระกูลจินปุ๊บคุณหนูไฮโซหรูหราจินจือเซียนคิดพูดขึ้นมาทันทีวันเฉาเจ้ากล้าอ๋อไม่ไม่ไม่ตระกูลจินยังอยู่ดีมีสุขเนื่องมาจากรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางใช่ไหมคะทีเนี้ยเวินเฉาก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็ยังมีตระกูลเจียงแห่งหยินเมิ่งเท่านั้นที่ทำตัวเป็นเต่าหดหัวอยู่ในกระดองยังแอบยังไม่ออกมายังมุดหัวอยู่ในท่าเรือคือเว่ยอิงกับเจียงเฉิงเนี่ยแบบ อดทนอดกั้นเต็มที่เลยอดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้อะไรประมาณนี้นะคะและเวินเฉาก็บอกว่าต้องมีสักวันที่ข้านะจะต้องไปบุกไปเยือนไปทำลายที่นั่นด้วยตนเองอะไรแบบเนี้ยอืม สองพี่น้องคืออดทนอดกลั้นมากอะค่ะมันจะหลุดจะหลุดอยู่แล้วอะทีเนี้ยเวินฉิงที่เดินลงมาด้วยกับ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 เวินเฉาที่เวินฉิงแม่สาวชุดแดงอะนะคะเอออันนั้นก็ตกอยู่ใต้อำนาจเหมือนกันก็แบบห้ามปรามเว่ยอิงบอกว่าอย่าอดทนไว้อดทนไว้อะไรประมาณเนี้ยค่ะเออสองพี่น้องก็ได้แต่อดทนนะคะทีเนี้ยในระหว่างที่ในระหว่างที่เอ่อเวินเฉาเนี่ยกำลังคุมชาวบ้านชาวช่องให้ท่องกฎของตระกูลแบบเปาะแปะเงาะแงะอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็มีลูกกระจอกของก็มีลูกกระจอกของตระกูลเวินเข้ามารายงานเวินเฉาที่นั่งอยู่ที่นั่งเนี่ยนั่งเอกเขนกฟังอยู่แบบนี้ค่ะนั่งฟังเพื่อนท่องนั่งฟังเพื่อนท่องกฎตระกูลอืมลูกกระจอกรายงานว่าเนี่ยนะที่ภูเขามู่ซีอะค่ะที่เออมันเป็นดินแดนดินแดนที่อยู่ในอานัตของตระกูลเวินแห่งฉีซานนะคะบอกว่าน่าจะมีสัตว์ร้ายหรือปีศาจออกอาละวาดเพราะว่าทางตระกูลเนี่ยได้ส่งนักพรตไปปราบแต่ตายเกลี้ยงไม่เคยมีใครกลับมาได้สักทีก็มันไม่ได้เก่งจริงอ่ะเออนั่นแหละค่ะทีเนี้ยวันก็เลยมารายงานคุณชายครับอ่ะก็รายงานถูกคนน่ะนะคะทีเนี้ยวันเฉาก็เลยใช้สมองนิดๆที่มีอยู่เท่าเม็ดถั่วดำเนี่ยค่ะเม็ดถั่วเขียวดีกว่าก็คิด เอ้ยข้าต้องทำยังไงเนี่ยอืมคิดคิดคิดอ๋อในที่สุดก็บอกว่าเฮ้ยเห็นทีข้าจะต้องออกโรงด้วยตัวเองซะแล้วสิอืมดูคือความสามารถไม่มี ความกล้าหาญไม่ได้ความสามารถไม่ดีสมองอันแค่เนี้ยก็คิดได้เท่านั้นอะแล้วทุกคนลองคิดดูสิคะว่าเวินเฉามันจะทำอะไรได้กับสัตว์ตัวนี้เออกับสัตว์ปีศาจตัวเนี้ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะว่าเวินเฉาจะทำยังไงค่ะ
สำหรับ อี พี นี้นะคะ เรามาดูบทพูดของสองพี่น้องเวินฉิงกับเวินหนิงกันบ้างนะคะ อันนี้คือเป็นฉากหลังจากที่เว่ยอูเซียนออกมาจากคุกใต้ดินแล้วนะคะ ทีเนี้ยเวินฉิงก็มาพูดคุยกับเวินหนิง ทีเนี้ยเวินฉิงจับได้ไงคะว่าเวินหนิงให้การช่วยเหลือเว่ยอูเซียนอ่ะมาดูบทพูดตรงนี้กันนะคะว่าเขาจะว่ายังไงกันบ้างค่ะ ใครไม่ทันสไลด์ไหนนะคะ ท้ายคลิปจะมีคำศัพท์ คำแปลแล้วก็เสียงอ่านความหมายโดยภาพรวมให้นะคะ สามารถไปดูด้านหลังก่อนได้เลยนะคะ แต่ตรงนี้คือครูจิ๊บจะเอามาให้ดูในแต่ละฉากนะคะ ว่าเขาพูดกันว่ายังไงนะคะ เริ่มกันเลยที่คำพูดของน้องชายเวินหนิงนะคะ你不是一直教育我说我们温家的家训是有恩必报，魏公子他他是我的恩人。มาดูกันนะคะว่าเวินหนิงพูดว่าอะไรนะคะเวินหนิงพูดว่า พี่สอนมาตลอดเลยไม่ใช่หรอว่ากฎคำสอนของตระกูลเวินคือมีบุญคุณต้องทดแทนเว่ยกงจือเนี่ยคุณชายเว่ยเนี่ยเขาอ่ะเป็นผู้มีพระคุณของข้านะอ่านี่คือโดยภาพรวมที่เวินหนิงพูดนะคะอ่าทีนี้เรามาดูกันว่าเวินฉิงแม่สาวชุดแดงที่เป็นพี่สาวเนี่ยจะพูดตอบเวินหนิงมาว่ายังไงค่ะ การตอบโต้ยกแรกของเวินฉิงแม่สาวชุดแดงนะคะ你怎么又提起他们来了？姐姐对你说的话，你都当耳旁风是吗？เจ้าเนี่ยทำไมถึงได้พูดถึงพวกเขาขึ้นมาอีกแล้วนะ พวกเขาก็คือเอ่อหลานหลานกงจือกับเว่ยกงจือนะคะ เว่ยอูเซียนกับหลานวังจีนนั่นเองเอ่อคำพูดของพี่เนี่ยเจ้าเนี่ยทำเป็นหูทวนลมใช่ไหม คำว่าเอ่อผังเฟิงก็คือลมข้างหูก็คือทำหูทวนลมไม่ใส่ใจนั่นเองนะคะอ่าต่อไปเรามาเริ่มกันที่ยกที่สองอ่ายังพูดต่อค่ะ我问你，我药房里的补气丹去哪里了？昨晚你没在房间里，你又去了哪里？你当这些我都不知道吗？อ่าพี่มาแล้วนะคะ งั้นพี่ขอถามเจ้าซิว่าปู่ชีตันคือยาเสริมพลังที่อยู่ในห้องยาของพี่เนี่ยมันไปไหนแล้ว เมื่อวานเจ้าก็ไม่ได้อยู่ในห้องเมื่อวานเจ้าก็ไม่ได้อยู่ในห้อง เจ้าไปที่ไหนมา เจ้าทำอย่างเงี้ยคิดว่าพี่ไม่รู้เหรอ อ้าวยกสอง ต่อไปยกที่สามพี่พูดต่อค่ะ如果你以后还这样不听话，你就不用出去了，就在房间里给我好好待着吧。อ่าพี่บอกว่าถ้าต่อไปอ่ะยังไม่เชื่อฟังแบบนี้อีก งั้นก็ไม่ต้องออกไปไหนเลยแล้วกัน อยู่ในห้องนี้แหละให้ดีๆ คอยพี่อย่างเดียว อ่า นี่คือสิ่งที่พี่บอกนะคะ เพราะฉะนั้นเวินหนิงก็ทำยังไงคะ ทำอะไรไม่ได้นอกจากหงอยๆ อ่าหงอยๆต่อคำพูดของพี่สาวไป โอเคนะคะ จบที่คำพูดของเวินฉิงแม่สาวชุดแดงค่ะ สไลด์นี้เป็นตัวเฉลยเสียงอ่านอักษรพินยินแล้วก็ความหมายของคำศัพท์บางตัวที่ครูจิ๊บเห็นว่ามันค่อนข้างน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งส่วนความหมายทุกคนก็นำไปท่องกันเองนะคะอ่ะค่ะมาเริ่มค่ะนี่คำพูดของเวินหนิงนะคะ你不是一直教育我说พี่ไม่ใช่ว่าสอนฉันมาตลอดเหรอ我们温家的家训คำสอนของตระกูลเวินเรานั้น是有恩必报คือมีบุญคุณต้องทดแทนเว่ยกงจือทาคุณชายเว่ยเขา他是我的恩人เขาเป็นผู้มีพระคุณของข้า ต่อไปเวินฉิงพี่สาวพูดนะคะ你怎么又提起他们来了เจ้าทำไมถึงได้พูดถึงพวกเขาอีกแล้ว姐姐对你说的话คำพูดที่พี่ได้พูดกับเจ้านั้น你都当耳旁风是吗เจ้าแกล้งทำเป็นหูทวนลมไปแล้วใช่ไหม我问你พี่ถามเจ้า我药房里的补气丹去哪里了ยาเสริมพลังในห้องยาของข้าไปไหนเสีย昨晚你没在房间里เมื่อวานตอนเย็นหรืออาจจะเป็นตอนค่ำก็ได้นะคะ เจ้าไม่ได้อยู่ในห้อง你又去了哪里เจ้าไปไหนอีกแล้ว你当这些我都不知道吗เจ้าทำตัวอย่างนี้คิดว่าข้าไม่รู้เหรอ如果你以后还这样不听话หากต่อไปเจ้ายังดื้อดึงไม่เชื่อฟังคำสั่งแบบนี้อีก你就不用出去了เจ้าก็ไม่ต้องออกไปไหนอีกแล้ว就在房间里给我好好待着吧อยู่ในห้องนี้แหละคอยข้าดีๆไม่ต้องออกไปที่ไหนอีก เป็นไงคะ ฟังชัดเจนแล้วก็ออกเสียงตามได้ใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยคือการสอนว่าพูดยังไง สอนว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ มันค่อนข้างจะเป็นคำพูดที่เนิบนาบไม่เร้าใจ เพราะจริงๆแล้วในฉากเนี้ยมันเป็นฉากที่ค่อนข้างจะมีอารมณ์ด้วย ดังนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะพูดจีนหรือฟังจีนเก่งๆอ่ะเริ่มฟังจีนให้ได้เก่งๆก่อน เราก็ต้องไปดูในต้นฉบับว่าตัวละครเขาพูดว่ายังไง เราจะได้ทั้งสำเนียง อารมณ์ ความรู้สึก ความหมาย เอามาเลียนแบบให้พูดได้อารมณ์ความรู้สึกในระดับที่มันโอเคในการใช้ภาษาจีนนะคะ ดังนั้นพอเรียนรู้ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ออกเสียงชัดเจนท่องคำศัพท์ได้ กลับไปดูในปรมาจารย์ลัทธิมาร อี พี ที่ สิบสอง ช่วงกลางๆอ่ะไปฟังดูซิว่าจริงๆแล้วเวินฉิงเขาพูดแบบที่ครูจิ๊บพูดหรือเปล่า ยิ่งกว่านี้ค่ะ อย่าลืมไปฟังกันนะคะ สำหรับ อี พี นี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย